แม้ว่าเราจะเคยให้รางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปี 2013 กันไปแล้ว ก็คงจะไม่ต้องบอกซ้ำว่าเกมนี้มันยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันเวอร์ชันคอนโซลยุคใหม่ใช่นะ ยังไงผมก็ขอเอามารีวิวอีกสักรอบแล้วกัน ถ้างั้นแล้วก็ขอเชิญพบกับ Grand Theft Auto 5 Video Review เนื้อเรื่องในภาคนี้เราจะย้อนกลับมาที่ซานแอนเดรียสกันอีกครั้ง โดยเราจะได้ติดตามเรื่องราวของทั้ง 3 ตัวละคร ที่มีแฟรงคลิน ไมเคิล และเทรเวอร์ ทั้ง 3 คนจะได้จับพลัดจับผลูมาพบหน้ากัน และจะต้องร่วมมือกันหาทางเอาตัวรอดจากห่วงโซ่อาหารของโลกอาชญากรรม ผมอาจจะสรุปเรื่องค่อนข้างกระชับไปหน่อยนั่นก็เพราะว่าผมไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องราวอะไรไปมากกว่านี้ โดยเฉพาะกับคนที่ยังไม่เคยลองเล่นมาก่อน ด้วยการใช้ตัวละครที่แตกต่างกันทั้ง 3 ตัวละคร การเล่าเรื่องในแต่ละบทบาท ก็จะให้ธีมเรื่องที่มีความหลากหลาย และมันยังมาพร้อมกับปมเรื่องที่เข้มข้น ทิ้งให้ผู้เล่นคอยลุ้นไปตลอดว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือในการเขียนเรื่องของทีมสร้างนี้มือไม่ตกจริงๆ แต่สำหรับใครที่ได้สัมผัสไปแล้ว อาจจะรู้สึกว่าตัวเกมนั้นสั้นกว่าที่คิด เพราะเรื่องราวหลักในภาคนี้จะสามารถถูกเล่นจบได้ภายในเวลาประมาณ 20 ชั่วโมง ในขณะที่ GTA ภาคก่อนๆจะอยู่ที่ประมาณ 30 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำทำให้แฟนๆซีรีส์อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ แต่ด้วยความเข้มข้นที่หลากหลาย GTA 5 ก็ได้กลายเป็นตัวอย่างอันดับหนึ่งของวงการไปแล้ว ว่าการที่จะทำให้เกม Open World มีการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมจะต้องทำยังไง ทุกๆฉากของ GTA 5 ตั้งแต่เขตตัวเมืองจนถึงหุบเขาทะเลทราย ทุกอย่างถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงาม ซึ่งมันก็ได้รับการอัปเกรดจากเวอร์ชั่นก่อนหน้า ที่มันจะมีรายละเอียดในฉากมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมทั้งเพิ่มสัตว์ชนิดใหม่เข้ามาในเกม เพื่อเพิ่มความเสี่ยงที่จะโดนเราขับรถทับเข้าไปอีก
And that's one for the pot.
มันอาจจะไม่ได้โดนดีไซน์มาแบบนั้น และในระหว่างที่เกมดำเนินเรื่องหลัก มันจะนำเสนอบรรยากาศและธีมที่แตกต่างกันไป โดยในบางช่วงเราอาจจะได้อยู่ในโลกของแก๊งสเตอร์คนดำ และต่อมามันก็จะกลายเป็นบรรยากาศของหนังแอคชั่นยุคปี 80 หรือบางทีมันอาจจะกลายเป็นหนังสายลับสุดตื่นเต้นไปเลยก็มี ด้วยการนำเสนอบรรยากาศที่หลากหลายตลอดเวลาทำให้มันถีบตัวออกห่างจากอารมณ์เดิมๆของซีรีส์ไปไกล นอกจากการนำเสนอในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก ตัวเกมยังมาพร้อมกับ side mission ที่ต่างกันไปทั้ง 3 ตัวละคร โดย mission พวกนี้อาจจะมาได้ตามจังหวะของเกม หรือเราอาจจะไปเจอโดยบังเอิญตามข้างทาง ที่นอกจากมันจะมาช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่น มันก็อาจจะมาพร้อมกับรางวัลโบนัส หรือไม่ก็มาพร้อมกับความฮาที่เรานึกไม่ถึง
Oh, I love you!
และกิจกรรมเสริมที่พร้อมให้เราได้เล่นเต็มที่ มันก็ถูกออกแบบมาได้เหมือนกับเกมในแนวนั้นจริงๆ ช่วยเติมเต็มความติดพันให้เราคลุกอยู่กับหน้าจอได้ทั้งวัน
Man, I knew you was a loser.
และ GTA 5 ก็ได้ทำตามขนบธรรมเนียมเดิมที่เคยทำมาจากภาค 4 โดยการนำเสนอเกมของพวกเขาในรูปแบบของแพ็กเกจขนาดใหญ่ โดยคราวนี้มันได้พ่วงเอา GTA ออนไลน์มาด้วย ซึ่งผู้เล่นจะสามารถสร้างตัวละครของตัวเองขึ้นมา เพื่อเข้าไปโลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์ ที่เต็มไปด้วย mission หลากหลายไม่แพ้ในโหมดเนื้อเรื่อง ในระบบของ GTA ออนไลน์เราจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนกับเกมออนไลน์ทั่วๆไป ที่เราจะได้เก็บเงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัย และเริ่มเก็บเลเวลจากการทำ mission ยิ่งเลเวลของตัวละครเราสูงมากแค่ไหน mission ที่จะเปิดให้เล่นก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรต่างไปจากเวอร์ชันคอนโซลยุคที่แล้ว โดยสิ่งที่ดูดีขึ้นมาจากเดิม ก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งตัวละครของเรา ที่ตัวเลือกในการปรับแต่งจะสามารถทำได้ละเอียดมากกว่าเดิม รวมทั้งระบบของการสร้างตัวละคร ที่มันได้เปลี่ยนระบบของการใช้หน้าตาพ่อแม่ปู่ย่าตายายมารวมกัน <laughs> ใครไม่เคยเล่นไม่รู้อะเด้ ให้กลายมาเป็นการตกแต่งหน้าตาด้วยตัวเอง ในจุดนี้ผมก็แอบสงสัยนิดหน่อย ว่ามันจะทำมาตั้งแต่เครื่องคอนโซล gen ที่แล้วไม่ได้หรือไง แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นหน้าเก่า ที่บ้าพอจะซื้อเกมนี้มาเล่นซ้ำอีกรอบบนเครื่องคอนโซลยุคปัจจุบัน เอ๊ะทำไมพูดแล้วมันเข้าตัววะ โดยเราจะสามารถ port ตัวละครในโหมดออนไลน์ของเรามาเล่นต่อได้เลยทำให้เราไม่ต้องทิ้งสุดสวยหรือสุดหล่อของเราไป แม้ว่าเราจะย้ายมาเล่นบนเครื่องใหม่ก็ตาม เช็ด และเรายังสามารถย้ายข้ามแพลตฟอร์มได้อีกด้วย ขอแค่เป็น ID Social Club ตัวเดิม เราก็สามารถที่จะย้ายตัวละครจากเครื่อง Xbox 360 มาเล่นอยู่บนเครื่อง PlayStation 4 ก็ได้ หรือจะย้ายจากเครื่อง PS3 ไปหา Xbox One ก็ไม่มีปัญหา นั่นก็หมายความว่ามันยังสามารถย้ายมาเล่นต่อบนเวอร์ชัน PC ในอนาคตได้อีกด้วย แม้มันอาจจะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ ต้องตกเป็นเหยื่อของผู้เล่นที่ย้ายตัวละครมา แต่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะในช่วง free mode แม้ว่าผู้เล่นจะทำการฆ่ากันเองได้ แต่ตัวเกมก็ได้ใช้ระบบของการ mark ตัวผู้เล่นโรคจิต และการใส่ค่าหัวของผู้เล่นที่ทำตัวเกเรทำให้ผู้เล่นคนอื่นไม่อยากจะคบหาด้วย หรือไม่ก็โดนผู้เล่นคนอื่นรุมตามล่า เพื่อเก็บเอาเงินรางวัลค่าหัว ก็ถือได้ว่าเป็นระบบความยุติธรรมที่เหมาะกับโลก GTA จริง ๆ ในการนำเสนอของ GTA 5 อาจจะฟังดูยอดเยี่ยมไร้ที่ติ แต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่ได้perfect อย่างที่คิด โดยในภาคนี้ไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์ในการไถ่รถคืน ซึ่งมันจะทำให้เราไม่ต้องเสียรถที่จอดทิ้งไว้ตามข้างทาง แม้จะฟังดูดี แต่ในการจะไถ่รถคืน เราจะต้องมาที่สถานีตำรวจตรงจุดนี้เพียงจุดเดียว แทนที่เกมจะทำให้เราสามารถไถ่รถคืนได้จากทุกสถานีตำรวจ และในโหมดออนไลน์ ที่เราจะสามารถเข้าสู่ mission ทางโทรศัพท์ได้ในทันที แต่นั่นก็คือการเริ่มต้น mission นั้นตรงจุดที่เราอยู่ตรงนั้นเลย เพราะงั้นต่อให้เป้าหมายอยู่ห่างจากเราแค่ไหน เราก็จะต้องขับรถยาวข้ามเมืองกันไปให้ถึง ทั้งๆที่ผู้เล่นอื่นที่จอยเข้ามาเล่นด้วย พวกเขาก็จะถูกย้ายตำแหน่งให้มาอยู่ใกล้กับตัวคนที่เป็น host แล้วมันจะไปยากตรงไหนที่เกมจะย้ายผู้เล่นทุกคนให้ไปอยู่ใกล้กับเป้าหมายมากกว่านี้ หรือวันดีคืนดี คุณก็อาจจะเจอใครไม่รู้มานั่งอยู่ที่ห้องน้ำบ้านคุณ หรือไม่คุณก็สามารถซื้อบริการผู้หญิงได้ แม้ว่าตัวคุณเองจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ตาม
Oh yeah, God, right there. Oh yeah.
What the fuck?
Stop. Oh.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองข้อหลังนี่ไม่น่าใช่ข้อเสียนะ แต่สองข้อแรกนี่ยังไงผมก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้นะฮะ โดยการออกตะลุยโลกของ GTA ไปในแบบ 3 ตัวละครเป็นครั้งแรก มันก็ได้เปลี่ยนรูปแบบของเกมการเล่นไปตลอดกาล ในระหว่างการทำภารกิจ เราจะได้พบกับการสับเปลี่ยนตัวละครที่ลื่นไหล ช่วยบทบาทในการเล่นต่อเนื่องเข้าหากันอย่างยอดเยี่ยม และดูตื่นตาตื่นใจกว่าทุกครั้งที่ GTA เคยสร้างมา พร้อมด้วยระบบการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าหรืออยู่บนยานพาหนะ มันก็ได้ถูกปรับปรุงให้กระชับมากขึ้นกว่าเดิม โดยมันจะให้อารมณ์เหมือนกับเกม Red Dead Redemption ผสมกับเกม Max Payne 3 โดยแอนิเมชันในการเคลื่อนไหว จะอยู่ในรูปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป และถ้าใครยังติดภาพของการ free run สุดพริ้วของภาค 4 มาเจอภาคนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวกันเล็กน้อย และตัวละครทั้ง 3 ก็จะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว โดยเริ่มจากแฟรงคลินที่สามารถชะลอเวลาระหว่างการขับรถ ช่วยเขาสามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดายแม้ว่ารถจะวิ่งอยู่บนความเร็วสูง ส่วนไมเคิลเขาจะสามารถชะลอเวลาระหว่างการเดินเท้า ช่วยเขาสามารถเล็งเก็บศัตรูหลายๆตัวในชั่วพริบตา คล้ายกับความสามารถของลุงแม็กซ์เพนเลยทีเดียว คือถ้ากระโดดยิงไปด้วยได้ก็ใช่เลย แต่ก็ไม่ต้องไปพยายามทำเขาทำไม่ได้ และความสามารถสุดเหนือโลกของเทรเวอร์ที่เขาจะทำ damage ได้สูงขึ้นเป็น 2 เท่า และก็เป็นอมตะในระหว่างที่กำลังใช้พลัง ย้ำว่าอมตะจริงๆ เพราะผมได้ลองทำมันทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่จะฆ่าเทรเวอร์ในโหมดนี้ได้เลย
I am amazing.
แม้ว่าระบบความสามารถพิเศษ จะทำให้มันหลุดออกไปจากความเป็น GTA อยู่พอตัว แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันช่วยให้เกมสนุกยิ่งกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเช่นกัน และในส่วนของโหมดออนไลน์ มันก็อัดโหมดเกมมาให้เราได้เล่นอย่างเต็มอิ่ม ไม่ว่าจะเป็น mission ที่ให้ผู้เล่นแข่งขันกันเอง จนถึงการร่วมมือ co-op เพื่อต่อสู้กับ AI โดยลักษณะ mission ที่ให้บรรยากาศของ GTA แต่ปรับให้มันสามารถเล่นได้หลายคน มันก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์การเล่นที่เจ๋งไม่แพ้เกม co-op อื่นๆ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเล่น mission แบบคนเดียวได้ แต่เชื่อเล่นแบบมีเพื่อนมาเล่นด้วย ยังไงก็สนุกกว่าเยอะ แต่ในส่วนของการแข่งขันกับผู้เล่นอื่น เราก็ต้องมีความเร็วอินเทอร์เน็ตที่สูงพอตัว เพราะระบบออนไลน์ของเกมนี้ มันก็ยังเป็นระบบแบบใช้ผู้เล่นเป็น host อยู่เหมือนเดิม ถ้าเราได้ไปเจอกับ host ที่อยู่ห่างเกินไป เพียงแค่เกมง่ายๆอย่างการตีเทนนิส อาการ lag ก็พอที่จะสร้างปัญหาให้เราได้แล้ว What the what the what the what และสำหรับผู้ที่เคย mod เกมให้เป็นโหมดมุมมองบุคคลที่ 1 ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะไปเข้าตาทีมงานผู้สร้างเขาให้แล้ว เพราะในเวอร์ชันนี้ พวกเขาได้ใส่มุมมองบุคคลที่ 1 มาให้เสร็จสรรพ โดยมุมมองแบบบุคคลที่ 1 มันจะไม่ลื่นไหลเหมือนกับเกมแนว first person shooter ทั่วๆไป แต่มันจะเป็นการใช้มุมมองผ่านสายตาของตัวละครเราจริงๆ ทำให้เวลาที่เราออก action ทุกอย่าง มุมกล้องก็จะเปลี่ยนไปตามอย่างที่เราขยับ ทำให้มันได้กลิ่นอายของความเป็นเกม simulation มากกว่าที่จะเป็นเกมแนว first person shooter และตรงจุดนี้เองที่ทำให้การเล่นในโหมดมุมมองบุคคลที่ 1 จะดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะการควบคุมตัวละครของเราก็จะทำได้ไม่ค่อยลื่นไหล แถมมันยังจำกัดความสามารถของเราลงไปกว่าเดิม เช่นการยิงปืนออกมาจากรถ เราจะไม่สามารถกลับหลังหันแล้วยิงออกมาจากท้ายรถที่ตันจากด้านหลัง แต่ว่าเรากลับสามารถทำได้ในมุมมองบุคคลที่ 3 หรือในเรื่องของการสังเกตรอบตัว หรือถ้าพูดกันตรงๆ เกม GTA ก็เหมาะกับมุมมองบุคคลที่ 3 อยู่แล้ว เพราะมันเป็นเกมที่ผู้เล่นสามารถถูกโจมตีได้จากทุกทิศทาง การจำกัดมุมมองของตัวเราเอง ก็จะทำให้เราเสียเปรียบเองมากกว่า แต่ก็ถือว่ามุมมองบุคคลที่ 1 มันก็ทำออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้ว เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นอย่างจริงจัง แต่มันก็ยังได้เพิ่มฟีเจอร์การเล่นใหม่ๆเข้ามาด้วย เช่นผู้เล่นจะสามารถปาระเบิดที่เลือกไว้ได้ในทันที โดยไม่จำเป็นจะต้องสลับอาวุธมาถือระเบิดก่อน และการใช้ไรเฟิลซุ่มยิง เราก็จะสามารถขยับตัวระหว่างการเล็งได้แล้ว และระบบการยิงปืนจากรถ ที่มันก็ได้รับการแก้ไขสักที โดยมันได้ปรับให้ปุ่ม L1 เป็นการกดเล็งก่อน แล้วค่อยกดยิงด้วยปุ่ม R1 อีกครั้ง ช่วยผู้เล่นไม่ต้องกราดปืนออกไปมั่วซั่วเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าใครที่ชินกับระบบเดิม เราก็สามารถเปิดปิดฟีเจอร์พวกนี้ได้ตามใจชอบ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการควบคุมไปแล้ว ผมก็ขอยกอะไรมาเปรียบเทียบสักหน่อยละกัน ด้วยการควบคุมของจอยเครื่อง PS3 และ PS4 ผมจะค่อนข้างรู้สึกว่าจอยของเครื่อง PS3 จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ดีกว่า แม้ว่าบน PS4 เราจะมีตัวเลือกให้ใช้ Touchpad ในการเลือกอาวุธที่ใช้อยู่ หรือปรับคลื่นวิทยุระหว่างการขับรถ แต่ระบบเดิมที่ใช้การกดปุ่มเดียว แล้วหมุนวงล้อด้วยอนาล็อกขวา มันก็ใช้งานได้สะดวกแม่นยำอยู่แล้วทำให้ผมแทบจะไม่แตะลูกเล่น Touchpad ของ PS4 เลย และด้วยความหนืดของก้านอนาล็อกบนจอย PS4 ที่ต่างไปจากความเบาๆนุ่มๆของ PS3 มันก็ทำให้ผมควบคุมยานพาหนะได้ไม่แม่นยำอย่างที่เคย นั่นก็รวมไปถึงการเล็งยิง ที่จอย PS3 จะค่อนข้างทำได้ง่ายกว่า แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่เอามาเป็นตัวตัดสิน เพราะมันก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน ยังไงซะตัวเกมก็ยังเล่นได้โอเคทั้ง2เวอร์ชันอยู่ดี แต่มันก็ยังน่าผิดหวังอยู่บ้าง เพราะเกมการเล่นบางจุดที่ผมหวังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้ ก็ยังถูกปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิม นั่นก็คือการเล็งข้ามหัวไหล่ ที่เราถูกจำกัดไม่ให้เปลี่ยนมุมมองซ้ายขวา โดยช่วงเวลาเดียวที่เราจะทำได้ คือตอนที่เราเอาตัวติดอยู่กับที่กำบัง และกดหันตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แม้จะฟังดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ในมุมมองของการเล็งข้ามหัวไหล่ ถ้าว่ามุมกล้องของเราอยู่ในจุดที่เลยออกจากที่กำบัง เราก็จะได้เปรียบในการที่จะเห็นศัตรูก่อน แต่ถ้าตัวเราออกไปก่อนมุมกล้อง นั่นก็แปลว่าเราจะเอาตัวออกไปรับลูกปืนก่อน ทั้งๆที่เราก็ยังมองไม่เห็นศัตรูทำให้เราจะเสียเปรียบมาก ในจังหวะที่เราต้องฉากออกมาจากทางด้านซ้าย บางคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมผมถึงไม่เอาตัวเข้าที่กำบัง นั่นก็เพราะว่าบางครั้งสิ่งของที่อยู่ในฉากก็จำกัดแอนิเมชันที่เราจะเอาตัวเข้าไปพิงได้ แถมการฉากออกไปยิงโดยใช้ที่กำบัง บางทีมันก็เป็นการเปิดเผยตัวเรามากกว่าที่เราต้องการ และที่ทำให้ผมไม่เข้าใจ นั่นก็เพราะว่าผลงานก่อนหน้าของทีมงานนี้ ทั้ง Red Dead Redemption และ Max Payne 3 มันก็สามารถทำระบบเล็งแบบนี้ได้อย่างลื่นไหล แล้วมันด้วยเหตุผลอะไรที่พวกเขาตัดฟีเจอร์ง่ายๆแบบนี้ออกไปจาก GTA V และในเรื่องของระบบพลังชีวิต มันก็ได้รับการ patch มาตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้ว โดยการปรับให้ผู้เล่นรับ damage จากการประสบอุบัติเหตุน้อยลงกว่าเดิม เพราะในช่วงแรกๆ การขับรถชนกันเต็มๆแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นตายได้ในทันที แต่มาในคราวนี้ บางทีก็เล่นเอาผมงงไปเลยว่าทำไมถึงไม่ตาย เรียกว่าตัวเรากลับมาอึดใกล้เคียงกับในภาค 4 เลยทีเดียว อ่ะ เผื่อใครจะสงสัยว่าในภาค 4 เราอึดแค่ไหน แต่นี่ก็อาจจะเป็นการเสริม balance กันในเกม ที่ในภาคนี้เราจะหาจุดเติมพลังได้ยากกว่าภาค 4 แต่ถ้าย้อนกลับไปดูในโหมดออนไลน์ผู้เล่นจะสามารถซื้อขนมติดตัวเอาไว้ และเปิดหน้าต่าง item เพื่อใช้เติมพลังได้ในทันที ซึ่งผมก็ถือว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย แต่มันกลับทำไม่ได้ในโหมดเนื้อเรื่อง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทีมสร้างเขาคิด balance ของเกมนี้กันยังไง แต่เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหาว่าผมด่ายับ เพราะผมแค่หยิบเอาส่วนที่เกมปรับและไม่ได้ปรับมาพูดเท่านั้นเอง แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้บั่นทอนความยอดเยี่ยมลงไปจากเดิมแถมยังถูกพัฒนาขึ้นมาให้ดีกว่าเดิมอีกด้วย เพียงแต่ผมคาดหวังว่ามันจะพัฒนามามากกว่านี้นะ เมื่อลองเอาภาพของเกมเวอร์ชันนี้กลับไปเทียบกับเวอร์ชันก่อนหน้า มันก็ทำให้ผมเข้าใจเลยว่า GTA 5 บนเครื่อง PS3 ที่ผมก็คิดว่ามันดูสวยงามอยู่แล้ว แท้จริงมันเป็นแค่การปรับ low ของเกมนี้เท่านั้นเอง พอมาในเวอร์ชัน PS4 ทุกรายละเอียดได้ถูกเติมแต่งให้ดูสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับความละเอียดที่วิ่งเต็ม Full HD แต่ในเรื่องของ frame rate ตัวเกมก็ยังล็อกเอาไว้ที่ 30 เฟรมเหมือนเดิม แต่มันก็ยังน่าประทับใจ เพราะมันสามารถเลี้ยง frame rate เอาไว้ได้ดีกว่าเวอร์ชันที่แล้ว โดยมันจะมีจังหวะที่เฟรมตกอยู่แค่ในช่วงที่มีแอคชั่นมากมายเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ในจังหวะที่เรากำลังเดินทางข้ามพื้นที่อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าลองมาเทียบด้วยวิธีเดียวกันบนเครื่องเก่า อาการ frame rate ตกจะหนักกว่ามากเลยทีเดียว และที่ตัวเกมบอกว่าได้เพิ่มจำนวนของรถบนถนนมากขึ้นกว่าเดิม พอผมได้ลองเอามาเปรียบเทียบกัน มันก็ดูไม่ค่อยจะต่างกันมากเท่าไหร่ แต่มันก็ยังคงให้บทเรียนงามๆกับคุณได้ทั้งสองเวอร์ชันว่าการขับรถฝ่าไฟแดงนี่มันอันตรายจริงๆ และนอกจาก frame rate และภาพที่ดูดีขึ้นกว่าเดิม การโหลดเกมก็ยังรวดเร็วขึ้นอีกด้วย โดยนอกจากฉากการโหลดที่มีการบอกเปอร์เซ็นต์อย่างชัดเจน ในฉากการเปลี่ยนตัวละคร มันก็ทำได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม และไม่มีอาการภาพพื้นผิวโหลดไม่ทันอีกแล้ว
You don't think I recognize my own underwear? Now give 'em back now!
แต่ในโหมดออนไลน์ อาการ frame rate ตกก็จะมีให้เห็นอยู่พอสมควร โดยเฉพาะในจังหวะที่มีผู้เล่นหลายคนมารวมกัน มันก็ชวนให้ผมหวั่นใจอยู่เล็กน้อย เพราะขนาดเวอร์ชัน PS4 ยังมีอาการ frame rate ตกอยู่บ้าง แล้วในเวอร์ชัน PC มันจะกินแรงเครื่องขนาดไหน แต่เฮ้ย มันก็ไม่น่าจะกินล้างกินผลาญเหมือน Assassin's Creed Unity หรอกมั้ง มั้งนะ
Shit, dude!
ค่อนข้างจะพูดยากสักหน่อยสำหรับ GTA 5 บนเครื่องคอนโซลยุคนี้ เดี๋ยวถ้าใครเคยเล่นมาแล้วบนเครื่องยุคก่อน เราก็จะได้เห็นของใหม่อยู่ประมาณสัก 20 หรือ 30% เพราะไม่ว่าจะยังไง มันก็คือเกมเดิมอยู่วันยันค่ำแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้เล่นมาก่อน และก็ไม่อยากจะเสียเงินอัปเกรดเครื่อง PC GTA 5 บนเครื่องคอนโซลยุคนี้ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะสมกับคุณที่สุดแล้ว